ต้นไม้ตัดสินใจนะ ต้นไม้การตัดสินใจก็ได้ หรือว่า decision tree นะครับ เออโทษก็เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเน้นเพลินว่าตอนผู้จัดนะครับ แจ้งมาว่าอยากให้มี decision tree อยากให้มี naive Bayes อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมดีเลยครับ
เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเทคนิคพวกนี้มันเป็น classification หมดเลย ก็คือ
อืม
เรื่องเป็นเป็นวิธีการเดียวกับที่ logistic regression แก้ใช้แก้ปัญหาใช่ไหมครับ ก็จะมีตัวอื่นอีก
อืม
แล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวแรกตัวต่อมานะฮะเป็นตัวที่สองก็เป็นอีกตัวหนึ่งชื่อว่า decision tree นะครับ ทีนี้ decision tree มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันจะเป็นใช้หลักการก็คือว่าใช้การสร้างกฎจากข้อมูลเนาะก็คือเรามีข้อมูลอยู่ แล้วมันก็จะมาทำการสร้างกฎ โดยกฎของมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับต้นไม้ อย่างเช่นว่ามีปกติเขาอาจจะเรียกว่า root หรือว่าเรียกว่า node ก็ได้ node แรกสุดเราอาจจะเรียกว่า root นะครับ แล้วก็แตกกิ่งออกมานะครับ แล้วตัวปลายสุดเราจะเรียกว่าใบนะครับ หรือว่า leaf node นะครับ ก็จะมีเป็น node node แล้วก็เป็น leaf node อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเป็น sub tree อย่างเงี้ยเป็น sub tree แตกออกมานะครับ ทีนี้ไอการที่จะสร้างอย่างเงี้ยมันสร้างจากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมามาดูต่อนะครับ จริงๆแล้วการสร้างต้นไม้ตัดสินใจนะครับ มันจะเลือกจาก attribute attribute ก็คือจากตัวแปรนะครับ ตัวแปรต่างๆ ก็คือตัวแปร x นั่นแหละที่เราใส่นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับ class หรือว่า target ของเราหรือว่า y นั่นแหละนะครับ ทีนี้ไอ้คำว่า attribute หรือว่า class อะไรเงี้ยก็จริงๆ ในแต่ละหนังสือหรือแต่ละเล่มก็จะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ ที่จริงอาจจะเขียนว่าจะเลือกจากตัวแปร x นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับ y นะครับ โดยคำนวณจาก entropy กับ information gain นะครับไอ้สองตัวนี้จะดูเริ่มดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเผอิญว่ามันเป็นสูตรหลัก ถ้าใครเคยเรียนผ่านมาอะไรเงี้ยอาจจะเคยเห็นผ่านๆอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ผมก็ไม่ได้อยากจะลงรายละเอียดมากนะว่ามันคำนวณยังไง แต่ว่าให้ดูไปแล้วกันว่ามันคำนวณจากสูตรอย่างนี้แล้วกันนะครับ entropy ของ C อย่างเงี้ยนะครับ เกิดจาก prob probability นะครับของ C log กับ prob ของ C อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือเราจะหา information gain ของ parent กับ child parent กับ child นี่มันหมายถึงว่า อย่างเช่นว่าตัว root เนี่ยนะครับ มันจะแตกกิ่งออกมาเนี่ยนะครับ เราจะเลือกกิ่งไหนอะครับ เราต้องมามาคำนวณว่ากิ่งไหน หรือตัวแปรไหนมันมีความสัมพันธ์มาก เราจะเอากิ่งนั้นมายึดให้เป็นต้นต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ โดยมันก็มีสูตรอยู่ มันก็เอาสูตรจาก entropy นั่นแหละมาหาต่ออะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ดูสูตรมาอะไรงงๆ เดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วกัน ผมมีตัวอย่างเป็นรูปนะครับ เอาเรื่องคลาสสิกสุดเลยก็คือเป็น Data Set ที่แบบ เป็นอีก Data Set หนึ่งที่แบบใครมาทำด้านวงการด้านนี้นะพวกพวก Machine Learning นะครับ ก็ Data ชุดแรกๆ ก็จะนอกจาก Titanic ก็จะมีตัวเนี้ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเวลาจะออกไปเล่น อ่าเขาอันนี้อาจจะผมจำไม่ได้ว่าเป็นกีฬาอะไรนะ อาจจะเป็นกีฬาเทนนิสหรือสักอย่างเนี่ย เป็นการตัดสินใจว่าถ้าสภาพอากาศแบบนี้ควรจะออกไปเล่นกีฬาไหมนะครับ ก็จะมีตัวแปรก็คือมีสภาพอากาศนะครับ มี แดดออกฝนตกมันก็มี outcast outcast นี่อะไรนะไม่แน่ใจนะ อุณหภูมินะครับ ก็จะมีอุณหภูมิอยู่ สาม แบบนะครับ มีร้อนปานกลางแล้วก็เย็นนะครับ humidity ก็คือความชื้น ความชื้นมีความชื้นสูง ความชื้นปานกลางมี สอง ค่านะครับ แล้วก็ windy คือลมนะครับ มีลมแบบมีลมกับไม่มีลม true ก็คือมีลม false ก็คือไม่มีลมนะครับ
อืมเป็นเรื่อง true false
ใช่ มี true false อันนี้ว่าง่ายๆว่า outlook เนี่ยมี สาม ค่านะครับ temperature มี
อืม
สาม เอ่อ humidity มีมีสองนะครับ แล้วก็มี wind มีสองนะครับ แล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นผลลัพธ์นะครับ หรือจะมองว่าเป็นตัวแปรก็ได้เป็นตัวแปรที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อเป็น y x มี สี่ ตัว y มีตัวหนึ่งใช่ไหมพยากรณ์ว่าควรจะออกไหมนะครับ อย่างเช่นถ้ามันเป็นแดดออกอากาศร้อน ความชื้นสูงไม่มีลมควรจะออกไปเล่นนะครับ รู้สึกมันจะเป็นการตัวอย่างนั้นจะเป็นเทนนิสนะครับ จะควรจะออกไปเล่นเทนนิสไหมนะครับ มันบอกว่าถ้าแบบนี้ไม่ไม่ควรออก เพราะว่าอะไร เพราะร้อนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ เพราะแดดออกอุณหภูมิร้อนใช่ไหมความชื้นสูงแล้วไม่มีลมอีกนะครับ มันอาจจะร้อนมากไม่ควรออกไปเล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งดูที่ที่ yes มาแล้วกันครับ อีกอันหนึ่งแม้อันที่สี่นะครับ ฝนตกแต่อุณหภูมิปานกลาง ความชื้นสูง ไม่มีลมแต่บอกว่าเออควรไปเล่นอะไรเงี้ย เออ อันนี้มันก็ไม่แน่ใจว่ามันมันนี่เป็นตัวอย่างที่เขาเก็บไว้แล้วกันนะครับ แล้วเขาแนะนำว่าควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สิบสี่ สิบสี่ ข้อมูลใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยว สิบสี่ ข้อมูลนี้เราจะเอา สิบสี่ ข้อมูลนี้ลองเอามาสร้างต้นไม้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตายังไง แล้วก็ไอ้ต้นไม้นั้นน่ะมันจะสามารถตอบคำตอบให้เราได้นะครับ ตามนี้ตามเงื่อนไขแบบนี้ได้นะครับ ให้ดีให้ได้มากที่สุดนะครับ จากต้นไม้นะครับ ก็มาดูวิธีการทำแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะต้องหาขั้นตอนแรกสุดก็คือต้องหา entropy นะครับของตัว parent ก่อนนะครับ parent ก็คือ attribute แรกสุดก็คือเรามองที่ attribute ที่ play ครับ มันจะมี yes กับ no ใช่ไหมครับ สมมติว่าทั้งหมดมี สิบสี่ นะครับ เรามาดูเรื่อง prob ก่อน prob คือโอกาสที่จะเกิดนะครับ probability นะครับ สมมติว่ามีโอกาสที่จะเกิดการที่บอกว่าเล่นนะครับ เก้า ต่อ สิบสี่ นะครับ งั้น prob ก็คือความน่าจะเป็นคือ ศูนย์จุดหกสี่ ส่วน prob ของไม่นะครับ ก็คือ ห้า หาร สิบสี่ ก็คือ ศูนย์จุดสามหก นะครับ อันนี้คือโอกาส งั้นแปลว่า prob เนี่ยโอกาสที่จะ play play เนี่ยที่เท่ากับ yes เนี่ยมากกว่าใช่ไหมครับ ถ้าดูจาก data ชุดเก่านะ หรือเอามาเป็นเป็นพล็อตเป็นรูปก็จะเห็นอยู่แล้วว่าใน node เนี่ยหรือว่า root ของมันเลยนะครับ ของการเรื่องการเล่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองข้างนะครับ ว่าการเล่นกับไม่เล่น คือตอนนี้มันมีเล่นมากกว่าและไม่เล่นนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเอามาคำนวณ entropy นะครับ entropy entropy ก็จะออกมาว่าเนี่ยตามสูตรเนี่ยนะครับ prob ของตามสูตรที่บอกนะ prob ของ play คูณกับ log prob ของ play นะครับบวกกับ prob อะไรเนี่ยออกมานะ มันก็ออกมาเป็นเลขออกมาได้ว่า ศูนย์จุดเก้าสี่ แล้วกัน นี่คือ entropy ของมัน ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ อันนี้คือ node บนสุดนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อมาคือเราก็ต้องเอามาเทียบกับตัวแปรต่างๆ ไล่ไปทีละตัวนะครับ อย่างเช่นผมเอาตัว node บนสุดนะเป็นเป็นเรื่อง play ใช่ไหม play กับไม่ play ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะรู้ใช่ไหมไอ้ play กับไม่ play เนี่ยนะครับ เราก็มาหาว่าตัวแปร x นะครับ ที่มีความสัมพันธ์นะครับกับค่า play ไม่ play เนี่ยนะครับ ไล่ไปทีละอัน สมมุติเราไล่อันแรกก่อนนะ ไล่ที่ตัว outlook ก่อน outlook มันก็เพลินอย่างที่ผมบอกมันมีตัวแปร outlook เนี่ยมันมีสาม สามค่าถูกไหมครับ มี sunny มี overcast แล้วก็มี rainy นะครับ ก็ต้องต้องมาหา entropy แยกแต่ละตัวนะครับ แยก อย่างเช่น entropy ของ outlook ที่เป็น sunny เนี่ยนะครับ คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด entropy ของ overcast นะครับ คือ ศูนย์ นะครับ rainy ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ คือถ้า entropy ยิ่งน้อยเนี่ยนะครับ แปลว่ามันมันมันไม่มีการเหมือนกับว่าไม่มีข้อมูลที่แบบที่อยู่ด้วยกันนะครับ ยิ่ง entropy น้อยก็คือมันสามารถแยกแบ่งแยกข้อมูลออกได้ถูกไหมคืออันนี้มันไม่มี entropy ศูนย์เลยก็คือว่าแบบว่า แบบว่าไม่มีคลาสอื่นนะครับ ก็แปลว่ามันสามถ้าถ้าว่าง่ายถ้าเป็นถ้าเป็น outcast เนี่ยก็คือทุกคนจะเล่นหมดเลย ถ้าถ้าเป็น attribute เป็น outcast นะครับ ทุกคนจะสามารถเล่นได้หมด ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้เราก็หามาหา entropy มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วยังไม่จบสิ่งที่เราต้องการคือเราได้ entropy ของ root entropy ของแต่ละอันนะครับ เราต้องมาหา information gain นะครับ เวลาหา information gain ก็คืออ่ะเมื่อกี้มันมี entropy entropy แรกเมื่อกี้ผมหาไปแล้วใช่ไหมศูนย์จุดเก้าสี่นะของ root แล้วก็ของ node ที่ต่อมานะครับ อันต่อมามาหา information gain ก็คือเอาไอ้ค่า entropy ทั้งหมดนั่นนะครับ มาเข้าสูตรหา information gain นะครับ ก็จะได้สรุปออกมาแล้วกันนะครับ ว่าได้ ศูนย์จุดสองหก อันนี้ต้องจำไว้นะว่า information gain ของตัว play เนี่ยกับ outlook parent กับ outlook นะครับ คือ ศูนย์จุดสองหก แล้วกันนะครับ ทีนี้อันแรกอันนี้เก็บไว้จำไว้ก่อนว่า ศูนย์จุดสองหก แล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็ไล่ไปตัวแปรอื่นนะครับอ่ะอันแรกนะ out outlook นะ ศูนย์จุดสองหก เมื่อเทียบกับ play กับไม่ play นะครับ ก็ไล่อันต่อมา อันต่อมาก็มาลองดู temperature บ้าง temperature กับ play นะครับ ก็หา entropy เหมือนเดิมนะครับ entropy แต่ตอนแล้วก็มาหา information gain สรุปแล้วกันว่าหาได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวนี้มันน้อยกว่าเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้มันน้อย คือยิ่งยิ่ง information gain มากอ่ะยิ่งดีในเรื่องนี้นะครับ คือมันสามารถจะ attribute นั้นมันสามารถจะแบ่งแยกข้อมูลออกได้ดี สังเกตอันเนี้ยมันแบ่งออกไม่ดีเห็นไหมครับ เพราะว่าพอเลือกเป็นเป็นอ่า temperature เนี่ยมันจะมันจะมีทั้งสองสองค่าอยู่อยู่ในในผลลัพธ์เห็นไหมครับยิ่งมันมีปนอ่ะมีข้อมูลปนมันไม่สามารถแบ่งแยก play กับไม่ play ได้เนี่ย ค่าไอตัว information gain มันจะน้อยนะครับอ่ะอันต่อมาอันที่อันที่มันต้องไล่ไปทุกตัวแปรว่าง่ายๆนะมันมีสี่ตัวแปรใช่ไหมตัวแปรที่สามก็ Humidity ก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็สังเกตว่ามันก็แบ่งแยกได้แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยดี ตัวนี้มันก็เกือบจะดีนะมันดันหลุดมาอันนึงอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เหลือ information gain ศูนย์จุดหนึ่งห้า อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไล่ไปอีก อันสุดท้ายคือเอ่อตัว humidity ก็มี สอง ค่าก็ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นก็เทียบกันระหว่าง สี่ อันนะครับนะครับ อันนี้คือกิ่งแรกใช่ไหมสี่อันเราจะหาตัว root อันต่อมาอันแรกนะครับ ก็จะได้ว่าจะได้ว่า information gain ของ ศูนย์จุดสองหก เนี่ยมากที่สุด คือของ Outlook นะครับ คือมากมากที่สุด ดังนั้นเราก็จะยึด Outlook เป็น node มันก็จะมี สาม อัน คือเราเอาละว่าอันแรกเป็นเป็น root อันแรกแล้วก็จะมี สาม อันนี้แหละ
อืม
จากนั้นเราก็จะมาทำการหาต่อไปเรื่อยๆครับ ว่าถ้าอันแรกมันเป็น Outlook แล้ว แล้วมันมี humidity เป็นอะไร เราก็จะหาต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ทำหมดนะครับ ที่จริงมันต้องทำไปทุกอันนะไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไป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 จนครบทุกทุกอันนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะได้ผังต้นไม้มานะครับ ได้ผังต้นไม้มา ผมเพลินผมไม่ได้เอาตัวอย่างมา ที่จริงมันจะมีตัวอย่างผังตอนเสร็จนะผังตอนเสร็จมันจะบอกได้เลยว่า ถ้าอย่างถ้าอย่างตัวอย่างนี้นะ ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าอันนี้มันเสร็จแล้วแล้วกันนะ แต่จริงๆมันยังทำไม่เสร็จนะ จริงๆมันจะเป็นผังใหญ่ๆ ถ้าสมมุติว่ารูปนี้ถือว่าเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะ เวลาใช้ก็คืออย่างเงี้ย ถ้า Outlook เป็น sunny ใช่ไหมและ humidity เป็น normal เนี่ย มันจะเป็นต้องไปเล่น เล่นได้ ออกไป play ได้
อืม
แต่ถ้าเป็น sunny และ humidity เป็น high นะ ก็ห้ามไปเล่น เห็นไหมมันสามารถที่จะ
อืม
มันไม่ต้องเช็คทุก สิบสี่ เงื่อนไขไง ไม่งั้นถ้าเราทำปกติเราต้องมี if สิบสี่ อันใช่ไหมแต่นี้เท่ากับว่า if มันลดลงเหลือแค่ สอง อัน อันนี้คือประโยชน์ของต้นไม้ มันทำให้การการกดอะมันสั้นลง กดมันสั้นลงนะครับ กดมันสั้นลง เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นถ้ามาปั๊บ ถ้าเจอว่า Outlook เป็น overcast นะ ก็คือบอกว่าออกไป play ได้เลย ก็แปลว่าผ่านแค่กดเดียวใช่ไหมครับ
ให้เพล
อ่า ทีนี้อันสุดท้ายเนี่ยมันมันยังแตกไม่หมดใช่ไหมก็จริง ๆ ก็ต้องทำทำ node ต่อทำทำต้นไม้ต่อ แต่ว่าไอ้รูปนี้มันยังทำไม่เสร็จนะครับ ที่จริงมันต้องทำไปต่อนะ อย่างเช่นอันนี้ก็อาจจะทำต่อ ต่อไปต่อไป จนกว่าจะแบบ จนกว่าใบมันอาจจะไม่มีไม่มีการปนของข้อมูลแล้วครับ
แสดงว่าถ้าอันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าจะไปเล่นได้เนี่ยก็ต้องเป็น overcast Outlook overcast แล้วก็หรือถ้าไม่เป็น overcast ก็ต้องมี
ครับแต่ไอ
normal
ไอ overcast นี่ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมันไม่มันข้อมูลมันมีอันเดียวแล้วไม่ต้องทำแล้ว
อ๋อไม่ต้องทำเลย
ใช่ไม่ต้องทำแล้วเพราะมันมีข้อมูลอยู่ชุดเดียวแล้ว แต่อันนี้ต้องทำต่อเพราะมันยังมีแบ่งอยู่ใน rainy เนี่ยครับก็ต้องไปเล่นใน rainy ต่อว่าใน rainy ควรจะเลือกตัวแปรที่เหลือเอามาเอามาหาหาแบบเมื่อกี้หา information gain
อืม
อันไหนมากสุดก็ก็ก็แตก node ต่อ แล้วก็แตกไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะแบบจนสุดทางมันแล้วมันจะแบบเหลือแต่เฉพาะใบที่มันเป็น
ที่เพล
ค่าค่าเดียวใช่ค่าเดียวนะครับ
อ่าเดียว
เพลินรูปนี้ผมไม่ได้เอารูปสุดท้ายมา ถ้าได้เห็นรูปสุดท้ายจะเห็นเลยว่า คือถ้าเราเป็นปกติอะถ้าเป็น ถ้าเราตั้งเงื่อนไข สิบสี่ อันเนี้ย มันก็จบนะครับทุกอันมันก็อยู่ถ้าอยู่ถ้าอยู่ภายใน
เยอะ
สิบสี่ เงื่อนไขนี้นะ มันก็จะตอบได้ถูกไหม
เออ
แต่กฎมันมันจะถูกสั้นลงเมื่อเป็นต้นไม้ถูกไหม
อืม
ทำให้เราไม่ต้องเก็บทั้ง สิบสี่ อันหมด เราก็เก็บแค่นี้อะไรเงี้ย
อืม
นะครับ เป็นรูปต้นไม้นี้แทนนะครับ แต่เผอิญว่าปัญหาจริงมันจะไม่ใช่แค่ สิบสี่ สิบสี่ ข้อมูลใช่ไหมปัญหาจริงมันจะแบบมี attribute เยอะ อาจจะเป็นร้อยเป็นพัน ต้นต้นไม้มันก็จะเป็นผังใหญ่ๆนะครับ
อืม
อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง เดี๋ยวลองเปิดตัว ศูนย์จุดหก ดูก็ได้นะครับ แล้วลองรันไปดู หรือจริงๆมันจะมีผลรันอยู่แล้วก็ดูตามผลรันก็ได้นะครับ ก็ในตัวอย่างเนี้ยผมจะใช้เป็นตัวอย่างเป็น breast cancer นะ ก็คือเป็น เป็นมะเร็งเต้านมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต้องผมเปิด Data ไปด้วยดีกว่า เพราะว่าผมจะได้ดูข้อมูลด้วยนะครับ ก็เปิด ศูนย์จุดหก decision tree ขึ้นมานะครับ ที่จริงแทบจะไม่ต้องรันเลยก็ได้ เดี๋ยวแค่ดูจากผลลัพธ์ก็ได้นะครับ ก็ อันแรกก็นำเข้านะครับ สังเกตว่า library เนี่ยจะใช้ sklearn เยอะนะครับ ก็มีตั้งแต่เราโหลด dataset นะครับ คือใน sklearn อ่ะจริงๆมันมี dataset ฟรีที่มัน มาให้แล้ว ที่มันมีอยู่แล้วสามารถโหลดมาใช้ได้เลย ตัวหนึ่งก็คือ breast cancer นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้อะไรอีกนะครับ ก็ train test train test นะครับ split นะครับ decision tree classifier ตัวนี้แหละที่เป็นตัว decision tree ที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็มี อีกตัวหนึ่งก็คือ classification report กับ confusion matrix อันนี้เราเคยใช้ไปแล้วนะครับ อันสุดท้ายนี่เราไม่เคยใช้ ตัวสุดท้ายนี่คือ plot tree ก็คือผลลัพธ์ที่ ที่ เราได้มาเนี่ย เราจะเอาออกมาสร้างเป็น เป็นเป็นต้นไม้ออกมาให้ดูนะครับ เราก็เดี๋ยวเรา import ไว้ก่อนนะครับ เพลินในตัวอย่างนี้ผม import ทุกอย่างไว้ข้างบนเลยแล้ว ข้างล่างเราจะได้ไม่ต้อง import แล้วนะครับ อ่าขั้นแรกเราก็โหลด dataset นะครับ เวลาโหลดก็ใช้คำสั่งแค่นี้ครับ โหลด breast cancer เท่าไว้ใน data นะครับ โหลด breast cancer ไว้ใน data เดี๋ยวผมลองรัน อ่าโหลด breast cancer ไว้ใน data เสร็จแล้ว เราก็เพอเอิญว่าในใน data เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะลอง plot ดูก็ได้นะครับ ว่าใน data มันมีข้อมูลยังไง เรา print ดูนะครับ ตัวนี้มันเป็นโครงสร้างที่เขาเก็บข้อมูลไว้มันเป็นอย่างนี้นะ มันจะดูยากหน่อยนะครับ มันจะอยู่ดูดูดูยากหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราลองลองลองดูดีๆนะ มันก็คือ data มันจะอยู่อย่างนี้นะ data data เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็น input นะครับ กับ data target จะเป็นข้อมูลที่เป็น target นะครับ หรือถ้าเรา print data ธรรมดาดูเนาะ
อ๋อกรณีนี้เราไม่มีไฟล์เอ่อ breast cancer ถูกไหมครับ
ใช่ เพราะว่าไม่มีเพราะว่าอันนี้เราโหลดจากตัวอย่างที่มันมีในในเว็บนะครับ
แต่ มันเรียกมาไม่ได้
ใน sklearn
อ๋อเรายังไม่ได้รันไอ้นี่ import
ใช่
เราต้องรัน
ไม่ต้องใช้ไฟล์ ใช่ครับเรา
รัน
import มาเราลองดูตัวอย่างในนี้ก็ได้
เราต้อง
sklearn นะครับ แล้วก็ breast cancer นะครับ
อืม ครับ
อันนี้คือเป็น Data Set ที่เขามีมาให้เรานะครับ
อืม
เราก็สามารถดูได้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่จริงๆส่วนใหญ่เราก็อันพวกนี้ไว้ฝึกไว้ฝึกอะครับ
ดีมาก
แต่ว่า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอาไปใช้จริงแต่ว่าใช้ฝึกในการทดลองแบบจำลองสร้างแบบจำลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ข้อมูลเนี่ยมันจะมีประมาณ ห้าร้อยหกสิบเก้า Data Set นะครับ
อืม
มี สามสิบ เอ่อ dimension ก็คือมี สามสิบ ตัวแปรนะครับ มี สอง คลาส มันจะมี benign กับ malignant มั้ง benign คือไม่เป็นก้อนเนื้อร้าย เป็นก้อนเนื้อแต่เป็นก้อนเนื้อธรรมดา แต่ malignant นี่มันน่าจะเป็นก้อนเนื้อที่เป็นก้อนเนื้อร้ายเป็นมะเร็งอะว่าง่ายๆนะครับ
อืมมาเลย
แล้วมันก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ ว่าแต่ละตัวแปรคืออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวในนี้ เดี๋ยวเราดูในนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมผมปริ้นไว้ในนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
อ่ะเนี่ยนะครับ ตัวแปร x ก็คืออยู่ใน data dot data ตัวแปร y อยู่ใน data dot target นะครับ ส่วนเราจะดูข้อมูลนำเข้าว่ามันมีตัวแปรอะไรบ้าง มันจะมี data dot feature underscore names นะครับ แล้วผมสั่งคำสั่ง list ออกมา จะได้ดู จะได้เห็นได้เป็นเป็นแถวๆ จะได้อ่านง่ายนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่สั่ง list นะมันจะแบบอยู่ไปทางขวาเป็นเป็น array ไงมันจะเอยเป็น array ที่มันไปทางขวา มันจะอ่านยากนิดนึง อันนี้ก็เลยปริ้นมาเป็น
ก็เลย
list ให้ดู ใช่ จะได้ดูง่ายๆ มันก็มีตัวแปรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย มีผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างนะ มันเป็นตัวแปรของทางการแพทย์นะครับ มีรัศมี ค่าเฉลี่ยของรัศมี ค่าเฉลี่ยของ texture อะไรเงี้ย
รูปร่าง
เอ่อความ smooth ความอะไรเงี้ย มันเป็นที่เขาเก็บอะไรกันนะครับ
อืม
เนี่ยอันนี้คือของของ input นะ มีที่บอกว่ามี สามสิบ ตัวแปรนะครับ มี สามสิบ ตัวแปร เสร็จแล้วข้อมูลผลลัพธ์เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกมันก็มี สอง อัน มี benign กับ malignant
อืม
ครับ benign นี่คือไม่เป็นเนื้อร้ายนะครับ malignant นี่เป็นเนื้อร้ายนะครับ
โอ้
มี สอง จากนั้นเนื่องจากมันเป็น data set ที่มันเป็นสำเร็จรูปนะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหา คือมัน clean มาให้หมดแล้ว แต่เราอาจจะเช็คดูก่อนก็ได้ วิธีการเช็คก็คือจริงๆ ผมไม่ได้ทำตัวอย่างเช็คไว้ในนี้นะ เพราะว่าเราพูดกันไปก่อนหน้านี้แล้วไง ตั้งหลายทีแล้ว แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราดูหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับ อย่างเช่น x ใช่ไหม x ใหญ่นะ dot info อย่างเงี้ยเราก็ดู อ๋อ x x มันไม่ได้เป็นในนั่น x มันไม่ได้เป็น data frame นะตอนนี้
อืม
เอ่อเดี๋ยวนะ
สร้าง data frame
เออไม่ไม่เป็นไรฮะเราปริ้นดูเฉยๆก็ได้ x เฉยๆเนี่ย
X เฉย
เนี่ยมันซึ่งซึ่งตอนนี้มันเป็นเป็น array อยู่นะครับ ซึ่งเป็น array อยู่เราก็ ทีนี้เราก็จะดูมันยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะ คือ data set พวกนี้มัน clean มาให้หมดแล้ว แล้วมันก็ normalize มันให้ให้ไปแล้วด้วยบางส่วนนะครับ Data มันเหมือนกับว่าพร้อมพร้อมใช้ได้เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนไม่เป็นไร
อืม
ทีนี้มาดูวิธีการใช้เลยแล้วกัน ก็งั้นมันก็ค่อนข้างจะง่ายแล้วล่ะ ที่เหลือมันแทบจะเหมือนเดิมหมดเลยก็คือว่า เราก็มาแบ่งแปดสิบ
เออเป็น
ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว
อืม
ผมก็หลังจากแบ่งผมก็เอามาปริ้นนิดนึงนะครับ
อืม
โดยใช้ x train shape shape นี่ก็คือจะดูดูไซส์ของมันนะครับว่ามันมีแถวกับมีหลักเท่าไหร่นะครับ มีกี่ record แล้วก็มีกี่ตัวแปร ก็จะสังเกตเห็นว่าหลังจากแบ่งแล้วนะ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมี สี่ร้อยห้าสิบห้า แถว สามสิบ ตัวแปร ตัว testing ก็จะมี หนึ่งร้อยสิบสี่ แถว สามสิบ ตัวแปรนะครับ อันนี้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตัวนี้อาจจะยังไม่เคยใช้ใช่ไหมก็คือ dot shape ก็คือจริงๆก็คือแค่ดูขนาดของ array เฉยๆนะครับ ไม่มีไม่ได้มีอะไรนะครับ กับ print ออกมา กับ print ออกมาคำสั่ง print ธรรมดา จากนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมก็สั่งคำสั่งในการที่จะสร้างแบบจำลอง decision tree นะครับ แล้วก็ทำการฝึกแบบจำลองเนี่ย มันก็ง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ คือสังเกตว่าใน sklearn ตอนนี้เราใช้ sklearn ตลอด มันก็จะมี pattern ในการสั่งงานโมเดลอะแบบแทบจะเหมือนกันหมดใช่ไหม
อืม
แค่มันอยู่ที่ว่าเราจะโหลดโมเดลอะไรมา เสร็จแล้วเราก็เอามา fit fit ด้วยข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ผมก็ฟิตข้อมูลด้วยตัว x train กับ y train ใช่ไหมมันก็ออกมาเลยปึ๊บก็ฟิตออกมา เสร็จแล้วเราก็ลอง predict โดยการใส่ x test เข้าไปนะ ตอนนี้ผมจะทดสอบกับข้อมูลที่เป็นชุดทดสอบนะครับไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับ วิธีใช้ก็คือใช้ ดี ทรี นะครับ ที่จริงตรงนี้ ดี ทรี นี่คือโมเดลที่ฟิตสุดแล้วใช่ไหม
อืม
dot ด้วย predict อ่าทุกอย่างผลลัพธ์มันก็จะออกมาอยู่ใน y y predict นะครับ
อืม
อ่ะออกมาอยู่ใน y predict หน้าตาเป็นยังไงเราก็ลองปริ้นดูก็ได้ อย่างเช่นว่า
อะไรพีดิ
ใช่ y predict มันก็ออกมา มันก็ต้องบอกว่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง ถูกไหมมันก็ต้องออกมาเป็น ศูนย์ หนึ่ง ที่เราบอกว่า หนึ่งอ่า ศูนย์ เป็น no หนึ่ง เป็น play อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมุตินะครับ เอาไม่ใช่ benign กับ malignant โทษทีอันนี้ไปนึกถึงเรื่องเทนนิสนะครับ อันนี้ศูนย์ ศูนย์คือเป็น benign หนึ่งเป็น malignant นะครับ เดี๋ยวนะ อาจจะสลับกันนะครับ อันนึงเป็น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 อ่ามะเร็งอันนึงไม่เป็นแล้วกันนะครับ ทีนี้เวลาตรวจสอบนะ มันมีวิธีที่แบบ คือจริงๆผมสอนวิธีแบบว่าใช้ไอ้ confusion matrix กับการใช้ไอ้ classification report ไปแล้วที่มันง่ายๆใส่เอาไป
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะหาเองอ่ะโดยแบบพิมพ์โค้ด Python เนาะ
อืม
หา accuracy เนาะวิธีการคืออย่างนี้เนาะเอาผลลัพธ์ที่ได้มามาทำการหา อันที่ไม่เท่ากัน แล้วจับมา summation กัน
อืม
มันก็จะได้เป็นจำนวน error ทั้งหมดออกมานะครับ จากนั้นเอาจำนวน error มาลบหนึ่งแล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับ โดยใส่ลำดับที่ศูนย์คือจำนวนแถวนะครับ
อ๋อ
มันก็จะออกมาเป็น accuracy
อืม
นะครับ อันนี้คือวิธีการที่จะแบบ อันนี้คือเราเขียนโค้ดเองไง ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็จะวิธีการประเมินประสิทธิภาพของแบบจำลอง ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ หา accuracy นะ
โอ้สิบเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
accuracy ก็คือ เอาผลลัพธ์มาเทียบกับ target ใช่ไหม แล้วก็นับว่ามันมีกี่ตัว
อืม อืม
ถ้ามันไม่เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นจำนวนของ error
อืม
นะครับ ว่ามีกี่ตัวนะครับ จากนั้นตรงนี้ที่จริงถ้าเพื่อไม่ให้งงนะ เอามาใส่วงเล็บตรงนี้นิดนึง จริง ๆ แล้วมันจะหารก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปลบนะครับ อ่า อันนี้อีกอันนึงนะใน Python นะครับ เป็น เป็น เป็นพื้นฐานนะ ถ้า ถ้าเจอแบบนี้นะครับ เวลามันทำงานเนี่ยมันจะทำคูณ
เออ
ทำวงเล็บก่อน แล้วก็คูณหาร แล้วค่อยบวกลบ โอเคไหมครับ ไม่ใช่ว่าเอาหนึ่งไปลบกับ error ก่อน แล้วค่อยไปหารนะ ไม่ใช่ ถูกไหมครับ ตามภาษาของโปรแกรมนะ ตามภาษาของโปรแกรมก็คือมันจะทำวงเล็บก่อน ตามด้วยคูณหาร แล้วก็บวกลบ ลำดับการบวกลบคูณหารนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอาจำนวนที่เป็น error หารด้วยจำนวนของแถวทั้งหมดที่เป็นของ test ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เอามาลบหนึ่งก็จะได้เป็น accuracy อย่างเงี้ย นั้นตอนนี้ accuracy ของมันคือ ศูนย์จุดเก้าสอง จริงๆก็ถ้าอยากให้มันเป็น เป็น เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คูณร้อยเข้าไป
เก้าสิบสอง
นะครับอาจจะตรงนี้อาจจะคูณร้อยก็ได้ ก็จะเป็น เก้าสิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ความถูกต้องของแบบจำลองตัวนี้นะครับ ในชุด test ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ เก้าสิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเวลาเราคำนวณเอง ซึ่งปกติเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเราก็ใช้ สอง ตัวนี้เลย ก็คืออย่างแรกคือใช้ confusion matrix นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันผิดแค่ แปด data ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ classification report ก็จะได้อันนี้ออกมาเลย ก็จะบอกว่าเท่ากันเห็นไหมครับ อันนี้มันปัดใช่ไหมครับ ศูนย์จุดเก้าสาม เนี่ย จริงๆมันก็คือ เก้าสิบสอง นั่นแหละปัดมาถูกไหมครับ
ทำไมต้อง predictive ก่อนนะครับ
เท่ากัน ทำไมต้องอะไรนะครับ ทำไมต้องหาตัวนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อันนี้หาเพื่อดูเฉยๆว่า เผื่อเราอยากดูไงว่า
อื
Data ที่มัน
ม
predict แล้วควรจะถูกมีกี่อัน
บนล่าง
ใช่ บนล่าง ตัวนี้ก็คือสมมติว่าทำนายศูนย์แล้วตอบศูนย์จริง อันนี้ทำนายหนึ่งตอบหนึ่งจริง
ครับ
อันนี้ทำนายไม่ถูกไม่ถูกครับ บางทีเราอยากดูไงว่ามัน มันผิดถูกส่วนไหนมากอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันอาจจะมีการที่เราเพื่อจะหา
อ๋อแค่มาดู อืม
หาแนวทางในการพัฒนาต่อเงี้ย บางทีเราดู อ๋อ บางทีมันมีบาง บาง data set นะครับ มันมาผิดไอ้ฝั่งโซนเนี้ยเยอะอะไรเงี้ย เพิ่มแบบมหาศาลอะไรเงี้ยนะ
อื
เราก็ต้องไปหาเหตุผลว่า
ม
เอ๊ะ ทำไมโมเดลมันไปตกด้านเดียวเลยเงี้ยนะครับ แต่อันนี้เผอิญว่ามันผิดด้านนี้กับด้านนี้พอๆกันอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ ที่เหลือก็ค่อนข้างถูกเยอะ ก็อาจจะเพิ่มความถูกต้องอาจจะแบบเพิ่มลดตัวแปรหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อ่ะ อันนี้คือผลลัพธ์ใช่ไหมครับ ออกมา precision recall เอฟ วัน แล้วก็ accuracy ก็คือครบเลย เราก็รู้ว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ในแบบจำลองนี้ใช่ไหมครับ ใน data set ชุดนี้ เพอเอิญตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ data set เดิมกับแบบจำลองหลาย ๆ แบบ จริง ๆ เนี่ยตอนนี้เราเรียนสองอันแล้วใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เรากลับไปนะแล้วเราก็เราแค่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นแบบเป็นเป็นใช้ Data ชุดเดิมกับอาจจะเป็น Data
อืม
ชุดเก่าที่เราเคยทำแล้วลองเอา decision tree ไปลองดูว่ามันได้
เช็คเลย
accuracy เท่าไหร่ใช่ไหมมันก็จะเห็นนะว่าแบบจำลอง logistic กับ decision tree เป็นยังไงอะไรเงี้ยใครเก่งกว่ากันในชุด Data ที่เหมือนกัน อย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะลองทำดูได้
สองพันเก้า
ว่างๆนะครับ ทีนี้อ่ะจุดเด่นของมันของไอ้ตัวตัว decision decision tree ก็คือว่ามันเป็นแบบจำลองที่มันสามารถที่จะดูกฎได้หลังจากที่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการในการปริ้นนะครับปริ้นกฎกฎออกมา อันแรกเราก็กำหนดขนาดของของความกว้างความยาวของกราฟเรานะครับ ที่เราอยากได้ เสร็จแล้วเราก็สั่งโชว์ออกมา อาจจะรอแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งรูปนี้เราก็สามารถจะเซฟออกมาดูได้ คลิกขวาแล้วก็เซฟได้เนี่ยครับ คลิกขวาเซฟใช่ไหมแล้วเราไปใส่ในรายงานแล้วเดี๋ยวเราก็ไปซูมดูได้ <laughs> อันนี้มันอาจจะเล็กหน่อย เราอาจจะแบบถ้ามีจอใหญ่ๆ เราก็อาจจะจะขยายหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือคือจริง ๆ มันก็เซฟออกมาได้ แล้วมันจะเห็นไงว่า มันก็จะมีกฎบอกเลยว่า ถ้าตัวแปรนี้ต้องน้อยกว่าเท่าไหร่นะครับ ถึงจะผ่านไปด้านนี้
อืม
ถ้าตัวนี้ต้องเท่าไหร่ถึงจะผ่านไปด้านนี้นะครับ แล้วสุดท้ายมันจะตอบอันนั้น คือคำตอบมันจะอยู่ตรงปลายอ่ะถูกไหมครับคำตอบจะอยู่ตรงปลายนะครับ ว่ามันต้องผ่านอะไรมาบ้างถึงจะตอบอันนี้ มันต้องผ่านอะไรมาบ้างถึงตอบอันนี้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอันนี้ก็เท่ากับว่าผ่านสองเนี่ย ผ่านสองสามสามเงื่อนไขปุ๊บมันก็ออกมาว่าตอบอันนี้อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองลองซูมดูก็ได้นะครับผมลองซูมดู ผมน่าจะใส่ไว้ในนี้ เอ่อโทษนะครับอ๋ออันนี้ เอ่อ อันนี้ห้าอยู่เลยนะครับอันนี้หกอันนี้หกใช่ไหมโอ้โหมันเซมันมันไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่ามันจะดูได้ว่ามันมันจะบอกว่าตัวแปรแต่ละอันเนี่ยนะครับกฎมันคืออะไรนะ มันจะบอกกฎมา
อืม
แล้วมันจะมีรู้สึกมันจะมีค่าเกณฑ์มีอะไรอยู่ด้วย
value อืม
นะครับ
sample
อืมเดี๋ยวมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าพอเวลา
value
มีดูดูในเครื่องผมมันเห็นนะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนจอเป็นจอปกติมันจะมองเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวเราสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม
แต่ประเด็นก็คือว่า อันนี้เราได้อีกแบบจำลองหนึ่งครับ ถ้ามีเวลาลองเอาแบบจำลองนี้ไปเทียบกับชุด Data เก่า อย่างเช่นเรื่องไททานิกอย่างเงี้ย ลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดู แล้วมันตอบมันตอบได้ถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ได้ขึ้นได้ไหม
อันนั้นก็คือการเปรียบเทียบ เห็นไหมครับ
เห็น มีอะไรบ้าง
เออมันเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นชัดเลย
เห็นว่ามันจะมีบอกว่าตัวแปรอะไรใช่ไหม
อืม
แล้วก็ถ้ามันมันต้องน้อยกว่านี้นะ มันถึงจะมาฝั่งนี้อะไรเงี้ย
อืมค่า error มันเท่านี้
เออไม่อันไม่อันนี้ชื่อตัวแปรมันนะ
อ๋อชื่อตัวแปร
ชื่อตัวแปรมันอย่างนี้ก็ชื่อตัวแปรมัน
ไม่ใช่
ชื่อตัวแปรมัน มันมีคำว่า error อยู่เฉยๆนี่ชื่อตัวแปรมันครับ
เออ
แล้วก็มาตกฝั่งนี้นะ ถ้าตกฝั่งนี้เป็น
อืม
benign นะ
อืม
อืมแต่ว่าถ้าดูต่อไปดูต่อไป if ต่อไปเพิ่มนะ
อืม
ก็คือถ้ามีอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวนะเอานะ
maintenance
อีกมา malignant โอเค
malignant
โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อืม
เออใช่ ถ้าเป็นอันนี้กับอันนี้ใช่ไหมก็เป็น benign
อืม
ถ้าเป็นอันนี้กับอันนี้ใช่ไหม
มี benign ทั้งหมด
แล้วก็เป็นอันนี้อ่า
ก็เป็น benign ทั้งหมด
ใช่
แต่มีครั้งเดียวที่มันจะเป็นตัวนี้
มันจะมีสี ใช่ถ้าเป็นอันนี้อันนี้นี้มาแล้วก็มาถึงอันนี้
เออถึงจะเปลี่ยนอ๋อเป็นเหมือนเงื่อนไข
ใช่จะเป็น malignant ใช่ ใช่ มันเป็น if if ใช่ครับ ไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ เดี๋ยวว่างๆลองไปดูเพิ่มเติมได้ครับ
ครับ
โอเค อ่า นี่คือ decision tree ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเหลืออีกหลายอัน เดี๋ยวเราขอไปต่อก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค
อันต่อมานะ อันนี้ decision tree นะครับ ก็เป็นอันที่นิยมเพราะว่ามันทำทำง่ายแล้วมันเห็นกฎออกมานะครับ อันนี้ก็